ห้องเรียนครูลีซา อิสตินญาอ์ การชำระล้างนะญิส รายวิชาอัลฟิกฮ์ศาสนบัญญัติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สอนโดยครูลีซาวาตี วิทยากรอิสลามศึกษา โรงเรียนบ้านตาบา
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอสวัสดีนักเรียนชั้น ป.3 อีกครั้งนะคะ ในคาบนี้เรามาเรียนวิชาศาสนบัญญัติกับ Cikgu Lisa อีกครั้ง ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ นั่นก็คือ อิสตินญาอ์นั่นเองค่ะ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ
ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เรามาอ่านดูอากันก่อนนะคะ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อามีน
เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นก็คืออิสตินญาอ์นั่นเอง เอ๊ะ อิสตินญาอ์มันคืออะไรกันนะ เรามาดูความหมายของอิสตินญาอ์กันค่ะ นั่นก็คือการชำระล้างนะญิสจากการอุจจาระหรือปัสสาวะด้วยน้ำนั่นเองค่ะ เรามาดูความสำคัญของอิสตินญาอ์กันต่อนะคะ 1. ทำให้ร่างกายสะอาด 2. ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง 3. ห่างไกลจากโรคภัย และ 4. สามารถประกอบศาสนกิจได้ ต่อไปเรามาดูวิธีการอิสตินญาอ์กันนะคะ ซึ่งมี 2 วิธีด้วยกันดังนี้ค่ะ วิธีที่ 1 คือการชำระล้างด้วยน้ำค่ะ วิธีที่ 2 นั่นก็คือการชำระล้างด้วยวัตถุที่เป็นของแข็ง เช่น ก้อนหิน ก้อนไม้ และสิ่งที่คล้ายคลึงกันค่ะ มาถึงหัวข้อข้อควรระวังในการขับถ่ายในที่ต่างๆนะคะ ข้อ 1 คือห้ามขับถ่ายริมถนนในบริเวณที่มีผู้คนพลุกพล่าน ข้อ 2 คือห้ามขับถ่ายในหลุมต่างๆ เพราะอาจเป็นรังของสัตว์ร้าย
ข้อ 3 ห้ามขับถ่ายบริเวณใต้ต้นไม้ ข้อ 4 คือห้ามขับถ่ายในน้ำที่อยู่นิ่งไม่ไหลผ่าน
เอาละค่ะ ทีนี้นักเรียนก็ทราบแล้วว่าอิสตินญาอ์นั้นคืออะไร เจกูก็อยากจะให้การบ้านให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกในหน้าข้อที่ถูก และทำเครื่องหมายผิดในหน้าข้อที่ผิดค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดวิชาศาสนบัญญัติให้เรียบร้อยนะคะ หาก Cikgu มีคำพูดที่ผิดพลาดไป ก็ต้องขอมาอัฟด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์